โรงเรียนบ้านฟ้าผ่า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสอง ได้เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ด คน และมีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบห้า คน บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการ นางพัชรินทร์ผาธรรม ในวันอังคารที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันเปิดภาคเรียนวันแรก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักเรียนต่างพร้อมใจกันมาโรงเรียนตั้งแต่เช้า ก่อนเข้ามาภายในบริเวณโรงเรียน นักเรียน คณะครู และผู้ปกครองต่างสวมหน้ากากอนามัย วัดอุณหภูมิ รวมถึงล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ ณ จุดบริการรับนักเรียน เมื่อนักเรียนเข้ามาภายในบริเวณโรงเรียนแล้ว ต่างช่วยกันทำความสะอาดบริเวณของโรงเรียนในทุกๆจุด เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที เสียงสัญญาณเข้าแถวได้เริ่มขึ้น นักเรียนเข้าแถวจากหน้าชั้นเรียนของตน เดินเป็นระเบียบเข้าสู่สนามหน้าเสาธง กิจกรรมการเรียนการสอนในแต่ละชั้นเรียน ดำเนินไปตามมาตรการของการควบคุมโรคไวรัสโคโรนา เน้นกิจกรรมกลุ่มย่อย เว้นระยะห่างทางสังคม สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ใช้ของใช้ส่วนตัว ไม่ใช้ของร่วมกับผู้อื่น ทั้งนี้ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการ นพดลเมืองประทุม ประธานกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพที่ สิบเอ็ด ที่ได้มานิเทศติดตามการเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และได้ตรวจเยี่ยมชั้นเรียน พบปะให้กำลังใจครู บุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนลูกๆนักเรียน โรงเรียนบ้านฟ้าผ่า ขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้